สวัสดีครับพี่น้องเบิ่งครับ โอ้ภารกิจตามหาเห็ดเผิ่งขมครับเบิ่งโอ้เห็ดเผิ่งหยัง เห็ดเผิ่งหวานครับพี่น้อง นี่ครับผมต้นหนาผมนี่ เห็นดอกเดียวครับตามหาแบบ โดนเตือนแล้วครับฮ้อนก็ฮ้อนครับพี่น้องเห็นเขาเก็บครับผมก็เลยบ่เคยหาครับ ครั้งแรกของผมเลยครับนี่ จะเข้าไปหาทางใดผมก็บ่ฮู้ครับตามเขาก็คงสิบอก ผมก็เลยออกหาคนเดียวเลยครับบ่สาวหาครับ มาเจอแล้วพี่น้องดอกไงครับครับเบิ่ง โอ้สุดยอดเลย เห็นดอกเดียวครับ อู้ สุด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  มึงฮ้อนก็ฮ้อน เห็นดอกเดียวอยู่เลย ฮ่าตื่นเต้นสุดๆครับพี่น้องมันมันแล้ว เดี๋ยว นี่ครับพี่น้องดอกเห็ดนี่ โอ้ นี่ครับ สุดยอด นี่ครับผม เก็บเลยครับ อื้อหือ เกี่ยวออกอะ ปาดออกครับ โอ้ โอ้ นี่ครับพี่น้องนี่ ปืด เบิ่งครับ ให้คนหาผมอีก สุดยอดเลย เบิ่งครับยางงามเลยครับ โอ้ คุ้มดีใจครับตื่นเต้นสุดๆเลย เดี๋ยวหาดอกต่อไปครับพี่น้อง มาสิมาบ่ครับ ฮ่าลุยครับ ไปครับพี่น้องเจออีกดอกแล้วครับโอ้ย ดอกใหญ่ๆเลย เดี๋ยว เออเออเห็นเห็นดอกเน่าสองดอกครับพี่น้องโอ้เสียดาย ดอกห้อย นี่เอามากินครับ บัดเห็นดอกเน่าครับเด็กก็เลยยางวนหาครับพอแล้วครับผม โอ้ย โอ้ยเอามีดมา ครับพี่น้องพอแล้วครับ โอ้ยเมื่อย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน สุดยอดเลยครับ ครับพี่น้อง ดอกที่สองครับ แจ๋ว เจอแล้วนี่ ก็จะเจอแต่ละดอก แต่ว่าสองดอกก็จิแกงอิ่มครับพี่น้อง อือ นี่ครับ สองดอกก็พอกินแล้วครับ หาอีกเพื่อเจอ อืมนี่เจอ อ๋อนะครับ โอ้เกือบเถาครับพี่น้อง เจอเถาไปสองดอก นี่ครับ โอ้แจ๋ว สอง ไป โตครับ ไปครับพี่น้อง ออกป่าครับไม่ไหวแล้วหมดแรง ฮ้อนครับครับ โอ้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนสุดยอดเลยครับ ผมก็บ่รู้ว่าหรอกว่าเห็ดอันนี้มันออกอยู่แบบใดครับ ผมก็ย่างหา หัวเลยครับ หามีมหาเผิงน้ำครับพ่อยังก็ เบิ่งอันนั้นครับ ก็ ถือว่า พออยู่ครับผม ไม่ไหวแล้วฮ้อน สิออก กลับบ้าน ฮ้าย ฮ้อนคักฮ้อนคัก ออกไปหารถเลยครับ โอ้โห โอ้โหเดี๋ยว อู้เมื่อย หมดแห้ง หมดแห้งขาเลย ถือว่า ผ่านอยู่ครับผม พออยู่ เดี๋ยวไปสรุปผลงานอยู่รถนะครับ เดี๋ยว เราจะ ย่าง ไปรถกันครับสักครู่ครับ เมื่อยนะ โอ้เมื่อยพี่น้อง ย่างมาหอดรถ เศร้าเมื่อยครับเอาไว้หอดแน่ ครับ รถจอดไว้ครับ นี่ครับพี่น้อง ภารกิจมื้อนี้ครับตามมาเห็ดหวะเห็ดผึ่งหวานครับ สองมือก้อนหาเห็ดผึ่งขม เห็ดผึ่งหวานเป็นครั้งแรกเลยครับผม ครั้งแรกที่ผม เคยหานะครับแล้วก็บ่ฮู้ว่ามันออกอยู่ไสนะครับ เห็นแต่เขาโพสต์ลงนะครับผมก็เลย ออกมาครับใช้เวลาสองชั่วโมงครับพี่น้อง เกือบ ฮ้อนแฮง ออกมากะเที่ยงแล้วครับตอนนี้ก็บ่ายสองพอดีครับ ครั้งแรกครับไม่เคยหาเลยครับเห็ดผึ่งหวานเห็ดหยังเห็ดหมาดครับเห็ดผึ่งหวานหมาด แต่ก็ ถือว่าผ่านอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ อู้ กว่าจะเจอครับเบิ้งครับเบิ้งดอกเห็ดครับ ใหญ่กว่าผมอีกครับ ได้สองดอกคุ้มเลยครับ ได้แกงแล้วครับ ครับพี่น้อง ถือว่าสำเร็จครับมื้อนี้ เกือบแห้วครับ พอเห็ดอีกสองดอกเน่าครับ อู้เสียดายเบิ่งครับดอกไงครับ ครั้งแรกเลยครับตื่นเต้นพร้อม แต่ก็มีดอกน้อยนะครับ นี่ครับผม นี่ครับดอกน้อยครับ เขาว่าเอิ้นว่าเห็ดผึ้งหวานเหรอครับผมก็ไม่รู้กัน เออฮอนฮอนฮอนโอเคครับพี่น้อง นี่ครับ ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับช่องดล ภูวดลครับ พาพี่น้องหาอยู่หากินตามฤดูกาลครับให้พี่น้องเบิ้ง เขาว่าอันใดก็ไปนั่นแหละพี่น้องมื้อนี้ ภารกิจเห็ดผึ้งหวานนี่ครับ สาวหามัวครับ คนกับบ้านเขาไปหาหมันใดผมก็บ่รู้ครับ ผมเขาว่ามาดก็ออกหาเลยครับ โอเคครับผมขอบคุณที่เขามารับชมคลิปผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้เท่านี้ครับพบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ